เอาก็สวัสดีครับอยู่กับช่องเด่นสะเดา100 ล้านครับ วัดกาดดูนะครับอันนี้น้องสาวอายุ 2-3 ปีครับอันนี้น้องนาง ก็ประมาณ 2-3 ปีนะครับ นี่ครับพี่พุทธครับ แม่พุทธนะครับอันนี้แม่พุทธครับ แม่พุทธอายุได้6 ถึง 7 ปี 6 ถึง 7พ่อเด่นอายุ 2-3 ปีนี่ครับ นี่ครับ 2-3 ปีครับ นี่ครับดูล้ำได้เลยครับ ทรงตูทรงขาบ้องได้หมดครับ น้องนวลอายุ 40 ปีถึง 30 ปีถึง 30 ปีถึง อันนี้พ่อดอกครับ หางดอกครับอันนี้ไปซื้อออกมาครับ ไปซื้อแม่เขามาครับ อันนี้น้องนางครับ คุณครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตามตัวก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกนะครับยังไม่จบครับ นวล ไป นี่ละลำตัวเจ้าเด่น ลำตัวเจ้าเด่นนะครับอันนี้ครับ แม่แดงก็อายุ 5-6 ปีครับ 5-6 ปีครับนี่ตัวนี้ 5-6 ปีได้นะครับ นะ พ่อฝูงอัดพอดีครับ ขึ้นแค่ 4ได้มั้งครับ นี่ ไปตีเขามาโดนเขาขับ นี่ครับจับเขาได้แล้วครับนี่ครับเขางาม อายุก็ยังไม่มีลูกครับยังไม่แน่ใจเลยครับว่าทับมาหรือยังตัวนี้ อี อาทิตย์ที่แล้วแล้วมั้งครับทับแม่พุธครับ วันอาทิตย์ครับทับแม่พุธครับ อาทิตย์หรือวันศุกร์นี่แหละครับทับอ่ะ ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครับ นี่ครับ แม่แดงแม่สุกนะครับ
แม่ไม่มี
แม่สุกอายุ4-5 ปี
แม่พุทธ
แม่เหลือง แม่นะครับน้องเหลืองครับ นี่ครับมาพร้อมคู่นี้นะครับ นี่ครับมาอายุ2-3ได้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณะฝูงครับ นี่ครับ ฝูงมันมีแค่นี้ครับ ขายไปหลายตัวแล้วครับ นี่ครับมันก็หยอกอะไรกันเลยนะ ตัวผู้กำลังอัดครับตอนนี้
ดู
นั่งเร็ว
แดงดูแดง ดูแดง
ไป
เดี๋ยวไปไล่ให้นะ
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไร อันนี้ที่นอนมันไม่ค่อยนอนนะครับตัวที่เอียง นี่ครับแม่แดง
แม่พุทธ
เจ้าของยังไม่มาเลยครับเจ้าของกินข้าวแล้วครับ วันนี้พักเหนื่อยครับชุดพักเหนื่อยครับ ไปลากมาฟางมานี่ครับ
คอกเราก็จะให้ดู
นั่งนะ เดี๋ยวหายาดิ
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยลักษณะคอกก็จะประมาณนี้ท้องฟ้าอะไรเงี้ย นี่ครับ ตอนนี้พ่อเด่นก็ทับไปหนึ่งตัวแล้ว ทับไปเป็นแม่พุทธแล้วมั้งครับทับไปครับ โยนมันไว้เงียบ นี่ครับขึ้นอีกแล้วครับ ความอัดครับ
ความอึด
มันทับมันหยอกเล่นกันหลายนานนานแม่สุกครับอันนี้ครับ โย คุ้นครับคุ้นครับไม่เปรี้ยวครับ ฝูงควายก็จะประมาณนี้นะครับ น้องนางนี่ครับ
ไอ้สู ยังดังเลย ขออีกสักทีได้ลูกควายอ่ะ
นี่ครับ
ขอลูกแอร์สักทีนะ
ไอตัวผู้บางทีก็กลัวแม่พุทธนะครับ พ่อนี่บางทีก็กลัวแม่พุทธบางทีแม่พุทธก็กลัวมันสลับกันกลัว ไอ้น้องนางนี่คุ้น ไม่เปรียวนะหรอครับ ลักษณะข้อก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าจบอย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ คุณครับตัวนี้ครับ นี่ครับเกาได้ครับนี่ นี่ครับทรงแม่พุทธครับนี่ครับ นี่ครับพ่อดินอันนี้หลังพ่อดินนะครับ อันนี้หลังพ่อดิน นี่ครับลักษณะนี้ครับ ทรงเขาก็แหลมใช้ได้ครับก็พอได้อยู่ครับ ก็ไม่อะไรครับก็ปล่อยไปก็เร็วเหมือนกันครับเร็วจะได้ครับ นี่ครับลำตัว ลูบได้ครับ ลูบได้ไม่เสียวครับนี่ครับจับเรียบร้อยครับ จับได้ครับ ควายของฝูงเรามันทำไมไม่ค่อยนอนขี้โคลนก็ไม่รู้ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับขาขึ้นแล้วครับ เราขึ้นวอร์มไว้ก่อนครับ มาที่ขึ้นไม่ค่อยถนัดครับ นี่ครับลักษณะทรง นี่ครับหาง จับได้ครับเล่นได้ครับ นี่ครับ ทรงใต้ท้องครับ
บอกเลยใครอยากมาดู
ใครอยากเข้ามาดูใครอยากดูก็เข้ามาดูครับ มาโทรมาหาผมเบอร์ 0636857186 นะครับอยากมาดู โทรเข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาทรงท้องนี่ครับนี่ครับทรง นี่ครับนม นี่ครับทรงได้ครับ นี่ครับน้องนวลครับ นี่ครับคุณครับตัวนี้ ตรงได้หมดครับ นี่ครับตรงได้ฮะ ตรงได้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับหาง เสื้อสวยครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับทรงนี่ครับ ตัวผู้ก็ยังตามตัวเมียอยู่นะ
ตามแม่พุดหน่อยสิ
ก็เรายังไม่ได้ถ่ายอะไรกันนะมากมายครับเพิ่งเริ่มทำช่อง YouTube ครับ ก็คุณนะครับตัวนี้จับนมเล่นได้ จับเล่นเล่นได้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ทรงก็จะประมาณนี้เลยครับ ใส่รอกประมาณ3ตัวครับ นี่ ตาแต้มแก้มจ้ำทุกตัวครับในฝูงนี้แต่มีลูกงัวครับไม่ได้ตาแต้มแก้มจ้ำ ทรงขานี่ ขาแม่น่ะ น้องนางครับ นี่ครับทรงขาแม่พุทธครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ทรงได้อยู่ครับ ตัวนี้ก็คุ้นครับไม่ว่า คุ้นครับตัวนี้ครับ คุ้นครับ นี่กอดได้ครับ กอดได้ครับ นี่ครับแหล่งอ่างน้ำให้มันกินน้ำครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้พ่อเด่นนะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ